เพราะสวนเนี่ยเขาจะรู้กันอยู่เขาจะรู้กันอยู่เขามาดูมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกปี
อ๋อ
เวลาเราใช้ตัวเนี้ยเราใช้ของอาจารย์โรดของเกษตรรับทราบเนี่ย
ครับ
ความเปลี่ยนแปลงมันมันมีทุกปีมี
ให้เห็นทุกปีทุกปีเลย
มีให้ว้าวเลยเขาเรียกมีให้มีให้แบบแปลกทุกปีนะ
อ่าใช่ครับ
คือมันดีขึ้น
เออ
ต้นต้นของเราสมบูรณ์ขึ้นเพราะเพราะบางคนเขาเคยมาดูของเรา
ครับ
เขาเขามาดูของเราทุกปีนะและการเปลี่ยนแปลงของเรามันก็ดีขึ้นทุกปีอ่า
อืม ดีขึ้นดีขึ้น ผมก็เอ๊ะแล้วเฮ้ย
มันก็เลยกลายเป็นแบบเห็นนะเวลา
น่าสนใจ
คนเข้ามาดูอ่ะแล้ว แล้วเวลาเราไปบอกใครเงี้ย
เออ
เขาจะเชื่อเราเพราะ
โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย
อ่าไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะเขาไม่เห็นของเราทุกปี
เออ
เพราะความเปลี่ยนแปลงมันมีทุกปีแล้วสวนที่เราไปแนะนำมันมันดีขึ้นทุกปี
เออ อืม
มัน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 ตอบโจทย์ทุกปีนะ
ครับผม
เราไม่ใช่ว่า จะไปแนะนำมัวๆนะ
อ่าใช่
คือเราไปแนะนำมันต้องได้
แนะนำใช่ครับ
มันมันต้องได้ ยังไงก็ได้
ต้องได้อย่างเดียว
อ่าแล้วแล้วเราก็มีเห็นทุกปี
ใช่ครับ
อ่าเพิ่มขึ้นทุกปีไม่ใช่มีเห็นคือเพิ่มขึ้นทุกปี
อ่า
มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าสวนบอกสวน
อ่า
บอกต่อๆกัน
ใช่ครับ
โดยที่เราไม่ต้องไปอ้างว่าของเรามันดีอย่างงู้นดีอย่างนี้
ดียังไงบ้าง ให้ดูเองเลย
คืออ่าดูเองเขาบอกกันเอง
ใช่ครับ
นะมันก็เลยเหมือนกับเห็นนะมันโตขึ้นเรื่อยๆ
อืม
มันโตขึ้นเองมัน
ใช่ครับผลผลิตก็เยอะขึ้น
โตขึ้นกว่าปีแล้วเยอะ อ่าผลผลิตมันก็เยอะขึ้นแล้วต้นของเราก็สุขภาพดีขึ้น
อืม โอ้โห
แบกได้
แบกได้
อ่า
ก็ยั่งยืนครับคือวิธีนี้เป็นวิธีช่างยั่งยืน
อ่า มัน มันยั่งยืนแล้วก็ลดต้นทุน
ครับผม ก็พี่จักรเนี่ยอยู่กับเกษตรรับทราบมา โอ้โห นานตั้งแต่รุ่นที่แบบ
ห้า
กระสอบขาวๆ
ห้าปีเนาะ
ห้าปีแล้วก็แบบไอ้ตัวชุดสามเกลือยังไม่เป็นชุดเลย
ประมาณห้าปี
<laughs> ยังเป็นขวดๆเลย
<laughs> ยังเป็นไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย
ใช่เป็นน้ำดื่มอยู่แล้ว
กระสอบก็ก็ยังเป็นกระสอบขาวๆอยู่เนาะ
ใช่ครับผม ไปเดี๋ยวไปเดินชมกันครับ
ดูครับแต่ว่าถ่ายถ้าถ่ายอย่างนี้จะมองไม่เห็นต้องกระดกขึ้นไป
อ่ะต้องกระโดดขึ้นไป อยู่สูงครับอยู่สูงเพราะต้น
มันต้องกระดกขึ้นไป
ต้นก็สามสิบห้าปีแล้วครับ
อ่าสามสิบห้าสามสิบห้าปี ประมาณ
เราอยู่กันมากี่ปีนะครับพี่จักรมันถึงประมาณห้าสี่ห้าปีเนาะ
ห้าปี
ห้าปี
อ่าห้าปีคืออยู่ตั้งแต่เรายังไม่รู้จักกัน
ครับ
คือสั่งยาใช่อยู่
<laughs> แต่งยาใช้กัน
สั่งสั่งยาใช่ก่อน
อ่า
สั่งยาใช่แล้วใส่ยางสั่งยาใช่มาประมาณปีนึงมั้ง
ครับ
แล้วก็ก็เลยไป ก็เลยไปนู่นไงก็เลยไปไปเที่ยวบ้าน
มาที่ระยอง อ่ามาเจอกล้อง
เที่ยวบ้านก็เลย ก็เลยไปหาไปแวะหาอาจารย์โรจน์
ครับ
นี่แหละก็เลยเป็น รับ ปีสอง
ครับ
เนี่ยก็เลยเริ่มรู้จักกันก็เลยเนี่ย
อืม
ประมาณห้าปีปีนี้ประมาณห้าปี
ครับ ห้าปีนี่พี่จักรไม่เปลี่ยนไปไหนเลย
ไม่
มมันมีข้อดีไงบ้างครับพี่จักรถึงว่าแบบว่า
แบบเดิม
คือไม่เปลี่ยนไปไหนเลยครับ
ก็คืออย่างแรกมัน มัน เดี๋ยวก่อน
ห้าปีถือว่านานผมว่านานนะ
ลบมันหน่อยก่อนกลัวมันร่วง
เดี๋ยวรู้
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะสุก
นะ
มันก็คืออย่างแรกมันเหมือนมันมันใช้ง่ายเนาะ
อืม
มันใช้ง่ายมัน เขาเรียกมันเหมือนข้าวผัดอะ
อ่า
ข้าวผัดไหมเรากินแล้วเราไม่ต้องไปผสม
<laughs>
เราไม่ต้องทำเราใช้เคมีทั่วไปเราต้องตัวนู้นตัวนี้ตัวนั่นมามาบวกกันมันแล้วมันอ่ามันแล้ววุ่นวายนะ
เออ มาบวกกันอ่ะ อืม
แล้วมันก็ และอีกอย่างก็คือต้นทุนมันมันมันต่ำกว่าด้วย
ใช้ต้นทุนต่ำใช้ง่ายอ่ะ
อ่าต้นทุนต่ำใช้ง่ายแล้วมันไม่มีอะไรมากมาย
อืม
มันไม่มีอะไรซับซ้อน
ครับผม
เห็นนะเวลาเวลาอาจารย์โหลดไล่เนาะ
เออ
มันก็ง่ายๆนะ
ง่ายๆก็มันจบๆอ่ะ
มันเหมือนเฮ้ยบางคนก็คนเขาไม่รู้เขาว่ามันเหมือนมันง่ายเกินไปหรือเปล่าเงี้ยไม่ใช่มันง่ายจริงๆ
<laughs> ง่ายจริง
ไปถามได้เลยถามคนที่เขาใช่เลยเลย
โอ้โห
มันจะง่ายง่ายมาก
แล้วพี่จักรก็ทำให้คนรอบข้างคือได้เห็นหมดแล้วแล้วก็เริ่มมาเปลี่ยนมาใช้ตามพี่จักรหมดแล้วนะครับอันนี้
ๆอ่ะ น่ะ หลายหลายเลยหลายอ่ายิ่งยิ่งปีนี้ยิ่ง
หลายเลยหลายส่วนเลย
หลายเท่าเลยหลายหลายหลายเท่ากว่าปีที่แล้วเลย
ครับผม อืม
คือส่วนมากเขาจะบอกต่อกันเองนะ
บอกต่อกันเองใช่
อ่าเขาจะบอกเขาจะบอกต่อต่อกันเอง
พอเขาใช้ดีเขาบอกต่อ
ชาวชาวสวนต่อชาวสวน
อ่าใช่ครับผม
คือเราไม่ต้องไปบอกเลยว่าของเราดีนะ
ใช่ครับ
คือเขาคือเขาบอกกันเองเขา
พอเห็นภาพเห็นอะไรนะ
อ่าเขาเขาไม่เห็นแล้วก็เขาก็เห็นสวนที่เราไปแนะนำมันได้มันดีแล้วมันก็ลดต้นทุน
ครับ อืม ครับผม
แล้วต้นของเรามันก็ดีขึ้น
ใช่ครับ
เขาก็เลยบอกต่อๆกัน
บอกต่อกันแนะนำต่อๆกันเองเลย
อ่า อันนี้มันเยอะอะเนี่ยมันแต่มันจะเลยถีบกันลงมา
โอ้โหมันเยอะมากแปลงนี้
มันมันสูงอะนะมันแบบบางทีเราเห็นแล้วเราแบบหาเราอยากไปคีบแต่มันก็คีบไม่ได้แล้วมัน
คือ
มันไม่มันขี้เกียจขึ้น
แปลงนี้แทบไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมครับ
อ่า
เพราะ
ง่ายๆสบายสบาย
อยากจะตัดอยากอะไรก็มันสูงมากครับ
มันสูงอะดูนะครับ
เพราะต้นทุเรียนก็สามสิบห้าปีหลายเมตรแล้ว
ไม่แต่ถ่ายงี้มันมองไม่เห็นต้องแหงนขึ้นไปข้างบน
อ่า ใช่ครับ โอ้โหดู
นี่
ต้องอันนี้อันไหนสุกๆร่วงๆ
นี่ดูนะครับนี่
อื้อหือ
เยอะนะครับนี่
ครับ
มาดูดิ
ต้นนี้
ดู แถวเลย
ครับ
นู่น
ใบเยอะมากก็ แปลงแค่แปลงนี้แปลงเดียวแต่จริงมีหลายแปลงแปลงนี้แปลงเดียวพี่จักรก็คาดว่าประมาณห้าสิบตันได้
ประมาณ อันนี้ห้าสิบตัน
นะครับแค่ห้าสิบตัน
สบายสบายเลย
มี มีมากี่ต้นนะครับเนี่ย
อันนี้มีเกือบสี่ร้อยต้นสามร้อยกว่า
อืมเกือบสิบต้น
ตายไปนี่
โอ้โห
นี่นี่มาดูดูกำตำ นี่
เนี่ยเฟรม
เอามือจับดูกำตำ
ดูดิ บอกเลยโอ้โหดูทรงเลย เอ
ต้องแหงนดูข้างบน
แล้วอย่างเงี้ย เต็มข้างบนหมดอย่างเงี้ย
นี่นี่ดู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 ตัวนี้เนี่ยมองมองไปเหมือนไม่มีลูกกันนี่ แต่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 ไปแหงนมองไปแหงนมองโคนต้นเนี่ยตัวเนี้ย
เอาต้นนี้ใช่ไหม
อ่าเราเดี๋ยวลองไปแหงนมองโคนต้นดู
โอ้ยนะ แหม
มันไปอยู่ไปหนีไปอยู่ข้างบนกัน
เงินเพียบครับอย่างงี้อื้อหือ
โอ้โหแล้วดูเดินน้องกล้องเดินมาส่งตรงนี้นี่
นะ
โอ้โห
นี่เฟรม โอ้โห ทรงสวยมากเลยครับ โอ้ยอ่ะ
ลงลงลงทุนน้อยมากแต่อาศัยเทคนิค
อืม
อ่าเทคนิคแล้วก็ยาที่แบบเราเรายาเราต้นทุนต่ำอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็เทคนิคเราแล้วก็แบบธรรมชาติไม่ได้อะไรมากมาย เน้นกำไรสูงกำไรงาม
กำไรงามอ่า
<laughs> คือคือราคาพูดได้ง่ายห้าหกสิบบาทก็อยู่ได้
อ่า
ห้าหกสิบบาทแล้วก็ถือว่าอยู่ได้สบาย
เพราะว่าเราใช้ของ ถูกและดี
อ่ะ ยาเราก็ประหยัดอยู่แล้ว เราก็ประหยัดอยู่แล้วคือห้าสิบบาทห้าหกสิบบาทก็อยู่ได้แล้วอ่ะเราไม่เดือดร้อนเรื่องราคานะ แต่ก็อยากเราก็อยากได้แพงอยู่หรอก
<laughs>
<laughs> แต่เราก็ไม่เดือดร้อนเรื่องราคาถ้ามันจะ
แต่ห้าหกสิบบาทยังไงแล้วอยู่สบายแน่นอน
อ่าถ้ามันจะถูกแต่ว่าเราอยู่ได้
ถ้าถูกถึงขนาดนั้นก็มันอยู่ได้ครับ
อ่าอยู่ได้
ถ้าพูดในเรื่องของการลงทุนเนี่ยลงทุนไป ปีละกี่บาทครับ
เอาจริงๆแปลงเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสี่ห้าแสน
สี่ห้าแสน
หลักๆก็อยู่สี่ห้าแสน ไปคิดดูสี่ห้าแสนอ่ะ
ได้
แล้วเราเราลองคูณลูกเราก็สี่ห้าแสนละได้สี่สี่ห้าสิบตันอ่ะ
และคูณเลย
แล้วดูว่ามัน
กี่บาท เออ
แม่มันมันก็จะก็ดูเอาอ่ะเขาคิดเอานะ
เอออะไรคิดอ่ะเดี๋ยวผมจะ
เออผมก็บอกคิดไม่ถูกนะ
ขึ้นเป็นเลขให้ดู
มันก็เรา
ประมาณห้าสิบตันนะครับ
ก็อยู่ประมาณเนี้ย
ลงทุนไปประมาณ สี่ถึงห้าแสน
สี่ห้าแสน
ได้มาห้าสิบตันก็
สี่ห้าสิบตันประมาณ อ่า
คือส่วนต่างระหว่างกำไรก็เหลือกำไรเยอะครับ
<laughs> มันก็เลยแบบว่าเราก็เลยบอกไม่ถูกเราก็เลยว่ามัน
ห้าล้านนะ
มัน
เออ
มัน เขาเรียกอะไร มันมันห้าหกสิบบาทมันก็อยู่ได้นะ
ครับ
เหมือนของน้องแป้งนะปีแรกเขาลงทุนอยู่ไม่กี่บาท
อืม
ลงทุนไม่เท่าไหร่แต่เห็นนะเขาก็ได้แบบ
ครับ
ส่วนน้องแป้งที่ไป
ขายกันเนาะ
ที่น้ำยืนนะเขาก็ได้เยอะก็ได้แบบกำไรกำไรเยอะนะ
ครับ ลงทุนน้อย
เพราะปุ๋ยยาอะไรเรามันก็
ครับ ถูกแค่ไหนก็ไม่กลัว
อ่า มันอยู่ได้สบายสบายดูแต่เห็นแต่เห็นบางบางบางสวนบางคนนะเนาะโหก็ใช้ยาแบบ
แต่อย่าต่ำกว่าห้าแสน ครับ
โอ้โหแล้วราคาแบบเนี้ยมันมันเหมือนมัน มันแพงไป
อืมคือใช้เยอะนะครับใช้เยอะเพราะเขามี step ในการใช้เยอะ
อ่า
เร่งสีบ้างเบ่งภูอะไร
คือคือขั้นตอนมันหลาย <laughs> ขั้นตอนการใช้มันหลายแบบมันต้องไอ้นู่นไอ้นี่ตาม step เขาเลยอ่ะแต่เนี่ยบาง
ครับ
บาง ไอ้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 ที่เราดูนะว่าบาง บางจังหวะที่ตามขั้นตอนอ่ะบางบางครั้งเราข้ามมันก็ได้นะ
อืม
แต่เขาไม่ข้ามเขาจะเอาแบบทุกขั้นตอนเนาะ
ละเอียดเลย
แล้วตามขั้นขั้นตอนแล้วแต่ละขั้นตอนมันก็มีต้นทุนใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละไอ้เนี่ยแบบเนี้ย
เดี๋ยวเสีย
มันกลายเป็นแบบว่ามันมันมันลงทุนเกินไป
อืม
แต่ของเราอ่ะเราเราสามารถพาเดินตรงๆได้เราไม่ต้องอ้อม
อืม
เนี่ยต้นทุนมันมาจากว่า ว่าเราเราจะเดินต้นเราจะเดินอ้อมหรือเราจะเดินตรงอ่ะ
อ่า
ถ้าเราเดินตรงเราเดินตัดตรงก็ถึงเร็วจุดหมายอยู่ที่เดียวกันแต่การเดินอ่ะมันคนละมันมันจะพาเรา แบบเราจะพาอ้อมเราจะเดินอ้อมหรือเราจะเดินตรงอ่ะนะ
อ่าได้ครับ
เดินตัดตรงก็ถึงเร็ว เดินอ้อมก็ต้นทุนนี่แหละ
คือ step มันมากน้อยกว่ากันเยอะครับแล้วตัดแต่ตัดเหมือนกัน
อ่านั่นแหละ
<laughs> ตัดพร้อมกันอะไรเหมือนกันเลย
<laughs> เหมือนเดินอ้อมอ่ะเหมือนเหมือนจุดหมายอยู่ตรงเนี้ยไกลๆเนี่ย
อืม
แต่โอ้โหคุณจะพาคุณจะพาเราเดินอ้อมไปทำไมนะ
เออ
ก็เดินตรงมาสักแค่นี้ก็ถึงแล้วเงี้ย
เอออันนี้ฉีก นี่มันหนักเนี่ย
ฉีกฉีก
รอยฉีก
นี่ก็สี่ห้าโลแล้วมั้งแปลงนี้
นะ ครับคือบทสรุปของแนวทางเราก็นี่ครับง่ายได้ผลจริงนะครับ ง่ายมันง่ายจริงๆครับมัน คือ step การทำงานน้อยนะครับ ไม่ต้องหายาตัวนู้นตัวนี้มาบวกเยอะนะครับ
อ่า
โอ้พี่จักรมีอะไรฝากกับคนที่แบบว่า มือใหม่ที่เริ่มอยาก มาในวงการทุเรียนนะผมและอยากจะคือควรเริ่มยังไงให้แบบว่า
เนี่ย
มีได้อย่างของพี่จักรครับผม อะไรของครอบครัวเราอย่างเงี้ยครับ
มันก็ มันก็เดี๋ยวนี้เนาะมันมี แบบ หลากหลายเนาะ
หลากหลายทั่ว
ยาอะไรพวกนี้มาหลากหลายเราก็เลือกเอา
อืม
ตัวไหนมันดีเนาะแล้วเวลาตัวไหนมันดีเราก็ใช่นะเหมือนถ้าอย่างผมผมก็
อืม ครับ
แต่ก่อนผมก็ใช้เคมีทั่วไป
อ่าใจทั่วไป
เคมีทั่วไปถ้าเป็นเคมีผมก็ไม่แพ้ใคร
อืม
ถ้าเรื่องเคมีนะผมไม่แพ้ใคร แพ้อย่างเดียวคือต้นเรามันโทรมโทรมลงทุกปี
อ๋อ
คือเราแบกลูกได้แต่เวลาเราเวลาเราจะเอาลูกปีต่อไป
อืม
เขาเรียกว่าเราต้องทำต้น
อืม
ต้องรักษาต้นพร้อมกับควบคู่เขาเรียกพร้อมกับทำใบควบคู่ไปด้วย
หนักเลย อืม
เขาเรียกเนี่ยต้นทุนเรามันเพิ่มมหาศาลเลย
ครับ
มันมันมันจะเพิ่มมหาศาลเลยเพราะเราต้องรักษาต้นไปด้วย
อืม
แล้วก็ฟื้นใบทำใบไปด้วยต้องต้องทำใบด้วยนะเพื่อให้ทันต่อปี
อ๋อต้องรักษาต้นอ่า
เพื่อให้ทันต่อรอบปีหน้า
อ่าใช่
ปีต่อไปมันต้นทุนมันแพงมาก
โอ้โห
แต่พอเรามาทำของมามาทำของเกษตรรับทราบมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเกษตรรับทราบต้นทุนเรามันน้อยมาก
อืม
ต้นทุนเรามันน้อยลงแล้ว คือเราเราเราทำทำไปเราจะรู้สึกเลยว่าต้นของเรามันดีขึ้นเองมันเลย
ดีขึ้นดีขึ้น
มันหายป่วยเองมันเห็นนะ ไม่ใช่ว่าพูดเองนะ
ใช่
คือคือ
อ่ะผมขึ้นภาพไปดูดีกว่า
อ่ะคือคือคือทุกสวน
เออ
คือทุกสวนจะบอกเป็นคนที่เขาใช่เขาจะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลย
ครับ
คือถ้าให้เราพูดมันก็เหมือน มันก็เหมือนเรานั่นแต่ว่า คือรู้ๆกันอยู่นะ
<laughs> ดู
เออว่ามันดีขึ้น
ครับ
เห็นนะ สมัยก่อนยิบซ้ำนะแนะนำอาจารย์โรยใส่ยิบซ้ำนะดีก็ดีเหมือนอ่าแล้วมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ยี่สิบสาม ดีก็ดีใช่ ใช่ครับ
ของของที่อาจารย์โรยเขาแนะนำมาแต่ละอย่างมันก็อัปเกรดขึ้นเรื่อยๆ
ครับแล้วไม่ได้แพงครับไม่ได้แพงเลย
มันก็ดีขึ้นเรื่อย อ่ะแล้วราคาก็แบบ ต่ำๆอ่ะนะมันราคาแบบมันพอได้นะมันมันมันไปได้มันเหมาะสำหรับยุคนี้นะ
เออ อ่าใช่
มันก็เลยแบบ นั่นแหละก็คืออยากให้
ยั่งยืนมาตลอดเลย
นั่นแหละ คือดูให้ดีนะครับ
อืม
แล้วเวลาไปนะครับ เวลาแนะนำอย่างหนึ่งคือ เวลาเราจะทำตามใคร คือไปให้สุด
อืม ไปให้สุดทางเลย
คือไปให้สุดก่อน ถ้าเราไปไม่สุดนะครับ ถ้าเราไปครึ่งครึ่งกลางๆเนี่ยมัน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 เหมือนว่า
มันจะไม่ค่อยรู้ผลเนาะ
มันไม่รู้
อ๋อ
บางคนอ่าบางคนแบบคือคือถ้าเราไปสมมติเราไปก็เกษตรรับทราบเราไปสุดเลย
ให้สุดเลย
ไปสุดทางเลย
อืม
แล้วเราไปแล้วได้หรือไม่ได้ค่อยว่ากัน
อ่า
ถ้าได้เราไปต่อ แต่ถ้าไม่ได้เราหันหลังหนี
เออ อ่า
หันหลังหนีแบบเราจะไม่ต้องมาภาวะพะวงแต่ถ้าเราไปไม่สุดแล้วอ่ะอันเนี้ย
ใช่ แล้วก็กึ่งกลางๆอ่ะ
อ่ามากึ่งกึ่งกลางๆเอ๊ะคือเราจะไม่รู้ว่ายาใครดีไม่ดี
อ่า
หรือหรือเทคนิคใครดีไม่ดี
อ่าให้สุดไปเลย
คือเพราะเพราะเราไปไม่สุดเราก็จะยังเราก็อยากตกเป็นเหยื่อพูดง่ายๆเป็นเหยื่อแบบไอ้ที่เขามาให้เราอะ
อืม ครับ อ่ามาขายมานู่น
มามาแบบมาแนะนำให้เราอย่างงี้เพราะเรายังภาวะพะวงอยู่
อ่า
คือคือไปสุดไปไปตามใครก็ตามให้สุดไปเลย
อืม
แล้วค่อยแล้วเวลาเราหันหัวไปแล้วเราก็จะหันแบบเราเราเราจะไม่ต้องหันกลับมา
หันถูกทิศแล้ว อ่า
ทีเนี้ยเราก็จะไปเราก็หันหัวไปทางอื่นอีก
อืมใช่ครับ
คือหันหัวไปทางอื่นเราก็ต้องไปให้สุดสุดตามเขา
ไม่งั้นก็วกไปผม
อ่ามันเหมือนว่าเราจะห่วงหน้าพะวงหลัง
<laughs> อ่า
เราก็จะไม่เราก็จะไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะ
อืม
เพราะเรามัวแต่ว่าเพราะเราไปไม่สุดเพราะเราไม่รู้ว่าใครเก่งไม่เก่งเพราะเดี๋ยวนี้มันเยอะแยะเลยเดี๋ยวนี้อาจารย์เยอะแยะไปหมดผลิตภัณฑ์ก็เยอะแยะ
อ่า อาจารย์นั่นเยอะแยะ ครับผม
อ่าก็เลยอยากให้เลือกให้ดี
อ่ะ
ดูให้ดีแค่นั้นเองครับ
ก็ต้องลองดู
อ่าต้องลองลองดู
ถ้าแนวอยากสนใจแนวทางใดแนวทางหนึ่งอาจจะไม่ใช่ของเกษตรทราบได้ก็ลองดูให้สุดก่อนแล้วดูผลตอบรับว่าปีนั้นน่ะดีดีหรือไม่ดีพอใจเราหรือไม่พอใจเราก็ให้เราตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือจะเปลี่ยนแนวทางอะไรยังไงต่อ
อ่า นั่นนะครับ
นะครับผมก็วันนี้ขอขอบคุณพี่จักรมากครับผมที่อยู่กับเกษตรทราบมา 5 ปี
ครับ
นะครับผมแล้วก็แนะนำกับครอบครัวชาวศรีสะเกษชาวอีสานมามากมายไม่รู้ว่ากี่สวนกี่ท่านแล้ว <laughs> หลายสวนมากครับผม
ก็จะอยู่ด้วยกันอีกนานครับ
อีกนานครับผมอ่า
<laughs>
ต้องขอบคุณพี่จักรมากๆเลยนะครับผม
ครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่จักรครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ